อะไรนะ ฮอกไกโดฮอกไกโด
ซัปโปโร
ซัปโปโรซัปโปโร
ที่ที่เราจากมา
ที่ที่เราจากมา เปลี่ยน gate เพราะว่าหิมะตกเขาบอก หิมะตกเราต้องไป gate A ต้อง gate A จะ gate C ไม่ได้ ห้าสิบเจ็ด ดูโลก โลก
อ้าว คุณคะ
は前方に箇所でご案内しております。
สายการบิน เอ เอ็น เอ เรากำลังจะเดินทางไปซัปโปโร
ご搭乗ありがとうございます。ご案内までお待たせいたしました。
Morning. เอ เอ็น เอ โอ้โห ข้างนอกภูเขา อ๋อ
มันเย็นมาก
โอ้โห นี่สนามสนามบินชิโตเซะ นี่ ออกจากนี่มาก็ถึงนี่เลยโรงแรม The Yellow Park Canvas เนี่ยโรงแรมเรา แล้วก็โน่นเสา เป็นไง The can uh, reception upstairs by stair. เออ Check in. Hi. Good good afternoon. Uh, we can what time we can check in?
three p m.
three p m.
three p m.
And what about we can leave the bag here?
Yeah. Oh, okay, sure. So
ซัปโปโรที่มันไม่ค่อยหนาวคือคนน่ะ เดินกันอยู่ข้างล่างหมด five oh eight ไปห้าศูนย์แปด โอ้โหโบอยู่ติดไอ้นี่เลย โอโดริเลย ดูห้อง ดูห้องเขา ดูห้อง แล้วดูวิว วิวห้อง สุดจริง ดูวิวห้อง โน่นสวนโอโดริ
เอาแล้วแผ่นเสียง
เดี๋ยวเราไปเดินเล่นหิมะตรงนี้ ว่าไงนะ
ที่เราจากมา
อือหือ
อุ้ยถ้ามาตอนคริสต์มาสน่าจะสวยมากนะ
ในหิมะมันตกสวย เออ ต้องมาแบบ นี่ ที่ที่โบจากมาต้องถ่ายรูปตรงนี้ก่อน หุยอย่างนี้สวยวะโบ
ใช่
นู่นเดินขึ้นไปก่อนไหมเหยียบขึ้นไป เหยียบขึ้นไป นู่นเขามาถ่ายกันตรงนี้โบมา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  มางี้กัน นี่ทางเดินขึ้นไปนี่
เก๋ไม่ได้
ก็เนี่ยเขาเดินขึ้นไปเนี่ย
เก๋ไม่ได้
โอ้โหโอ้โห ไปโอ้โหนู่นเดินเดินไปลอยไปเลย เดินลงไปนู่น อย่าอย่าอย่าพอพอพอ อู้ยเย็นว่ะ ไปเข้าซัปโปโร เบียร์ มิวเซียม อุ้ย นี่ นี่
นี่
นี่
เขาทำอะไร นี่ Museum Information Desk Free Tour Start on seven floor เขาให้ไป tour start
นี่ถามเขาก่อน Hi. This one for restaurant?
Uh, yes, uh, but go back museum uh, at three. Uh, after after museum.
Third floor. And going down. Yeah, thank you.
โอ้นี่นี่ถ่ายรูป เรามาไหนกันนะ
ที่ที่เราจากมา
อะไร
ซัปโปโร
เบียร์มิวเซียม
เออ
นี่ไง ให้เราไปศึกษา
เขามีแบบ เขามีแบบ ติดตรงนี้เด้
no no โอ้ โอ้ โบ วายหิมะตก
มันแรงมากเก๋
อย่าเข้ามาใกล้ดิ ออกไป
ก็มันไอ้นี่อ่ะ
โอ้โห
ทำไมมันโหดอย่างเงี้ย เขากลัวเราร้อนเนี่ยกลับไปบ้านเราก็จะได้แบบ
หนาวมากเลย ซัปโปโรเบียร์กี่โมงแล้วเนี่ย ห้าโมง โอ้ย หิมะก็ตก โอ้ยอยู่กันยังไงวะเนี่ยคนที่เนี่ย สมัยก่อนต้องใส่จ้าจะลำบากอะคนที่เนี่ยโอ้ยมาแล้วโวลมลมลม โชว์หิมะเหรอ โอ้โห
แม่บอกว่าที่นี่เปิดแอร์ ที่นี่ลบห้า
อ๋อ
ไปหนู
ลองชิมได้ไหมหิมะ
ลบห้า
โบแกลองชิมดิ
ไม่ชิมมันสกปรกไง
<laughs> เป็นไงบ้าง
ก็มันน้ำแข็งอ่ะ <laughs> ไอ้นี่มีการ
เราโรงแรมเราอยู่แค่นี้นี่เอง โอ้โห นู่นเสาทีวี tower อาปากรับรับหิมะ ชิมดิ
หิมะมันดำมาก
ชิมชิม
หิมะมันดำ
มันลอยมาไม่ดำ
แกรู้ได้ไง
ลองชิม
อายคนไหม
อ้าปาก
นั่น
อ่ะ โคตรหนาวอะ เหมือนแม่งอยู่ในตู้ห้องฟิตก็ยังเบาอะ
ห้องฟิต
ห้องฟิตแม่งไม่เย็นเท่านี้เลยมั้ง
เมื่อวานนี้แบบ อยู่โตเกียว เปิดตู้เย็นมา
ร้อน นอนไม่วิ่งร้อน
เปิดตู้เย็นก็ยังว่าตู้เย็นแม่งไม่เย็นแล้วอยู่นี่ตู้เย็นน่าจะไม่มีประโยชน์ โอ้มาแบบนิดๆอ่ะ
นู่นหิมะโปรยปลาย หิมะตกโอ้โหดูไอ้พวกรถพวกนั้นวิ่งกัน ควันขึ้นบนถนนไม่ใช่ควันร้อนนะ
ความเย็น
ควันออกปากอ่ะ
ฮ่าฮ่า ฮ่าฮ่าฮ่า ฮ่าฮ่า
ไป อุ้ย
เดินไปทั่ว
สุด
Don't you want me like I want you, baby? Don't you need me like I need you now? Sleep tomorrow, but tonight go crazy. All you gotta do is just meet me at the
It's whatever, it's whatever, it's whatever you like. Turn this opposite into a club. Uh-huh. I'm talking drink, dance, smoke, freak, party all night. Come on. Gumby, Gumby, go, what's up? Oh, oh, oh. Don't you want me like I want you, baby? Don't you need me like I need you now? Sleep tomorrow, but tonight go crazy. All you gotta do is just meet me at the.
Hey, so now you know the game. Are you ready? Cause I'm coming to get you, get you, get you. Hold on, hold on, I'm on my way. Yeah, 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 I'm on my way. Hold on, hold on, I'm on my way. Yeah, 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 yeah.